สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วง HamNanod ตามรอย Social EP 1ครับผมก็สำหรับรายการนี้นะครับก็ตั้งใจจะทำมานานแล้วคือเป็นคนหนึงที่สงสัยว่าแบบเฮ้ยตามโซเชียลเนี่ยแม่งมีรีวิวเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับอาหารแล้วก็บางอันเนี่ยไปกินมาแม่งก็อร่อยจริงบางอันไปกินมาแม่งก็ไม่อร่อยจริงนะครับซึ่งรายการนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาว่า ก็คือแบบของที่เราจะไปกินเนี่ยมันจะอร่อยจริงหรือเปล่าหรือว่ามันแค่แบบว่าโม้ขึ้นมานะครับซึ่งร้านแรกที่เราจะพาไปกินวันนี้ก็คือร้าน Midnight a Go Go ครับผมซึ่งตั้งอยู่แถววงเวียนใหญ่นะครับซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านโกโก้ที่ดังมากๆนะครับถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักก็เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ดูแปะปึ้มซึ่งในเวลาปกติเนี่ยใช้เวลารอคิวถึงประมาณ น่าจะประมาณ2-3 ชั่วโมงเลยนะในการกินปกติเนี่ยซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงของพวกโควิด -19 นะครับซึ่งทางร้านก็ได้มีการปรับตัวนะครับโดยการให้เราจองออนไลน์ไปแล้วก็ไปเอาที่หน้าร้านได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอคิวนะครับไปลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผมไปกันเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่แถวร้าน Midnight a Go Go แล้วนะครับซึ่งร้านเนี้ยจะบอกว่ามันขับรถมาก็หาที่จอดยากค่อนข้างนิดนึงนะครับก็ที่จอดแถวร้านเนี่ยมันไม่ค่อยมีต้องแบบเลยมานิดนึงแล้วก็จอดตามซอยอะไรอย่างนี้เอาครับถ้าใครมาก็แท็กซี่หรือรถไฟฟ้าอาจจะสะดวกกว่าครับ โอเคประมาณนี้ซึ่งตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วซึ่งคิวที่เราสั่งกันเป็นคิวแบบเอาแบบออนไลน์นะครับก็คือจะไม่มีเปิดหน้าร้านมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยครับผม นี่เป็นระหว่างทางเดินไปร้านนะครับก็งงๆนะครับ เป็นถุงไงอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราได้มาแล้วครับ Midnight a Go Go นะครับซึ่งวันนี้จะเป็นแบบ Take away ครับก็คือไม่มีคิวหน้าร้านนะครับอย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่ครับคือไปก็คือรับได้เลยนะครับแล้วก็กลับบ้านครับในถุงก็จะมีเขียนว่า Midnight a Go Go นะครับแล้วข้างหลังก็เขียนว่า thank you นะครับ very much นะครับก็เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันเลยดีกว่าครับว่า unpack เนี่ยแบบลองกินที่บ้านว่าจะเป็นยังไงนะครับเจอกันที่บ้านครับผมบ๊ายบาย โอเคครับสำหรับสิ่งที่อยู่ในกล่องนะครับจะมีทั้งหมด2อย่างด้วยกันครับต่อ1แก้วที่เราสั่งนะครับก็คือ1เป็นแก้วโกโก้ที่เราสั่งครับพร้อมกับบอกระดับความเข้มข้นที่เราเลือกนะครับซึ่งอันหนึ่งเนี่ยคือความเข้มข้นน้อยสุดอันนี้ก็ปานกลางแล้วก็อันนี้ก็คือเยอะสุดนะครับซึ่งเราเลือกปานกลางครับหรือว่า Midnight Gogo นั่นเองซึ่งเป็นชื่อร้านเขาก็เลยเลือกอันนี้นี่แหละส่วนอีกอันนึงก็เป็นนมที่เขาแถมมาให้เป็นนมแบบ อารมณ์แบบคล้ายๆนมคาร์เนชั่นอะไรอย่างนี้ ก็ไม่เยอะมากนะนมน่าจะแถมให้มาให้เยอะกว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะดีนะครับเพราะส่วนตัวเราชอบกินมากๆแต่ว่า คือจะบอกว่าตัวเองกินหมดไปแล้วเว้ยอันนี้เป็นของ คนในครอบครัวหรือของพ่อนั่นเองแต่พ่อยังไม่ได้กินจะมารีวิวสั้นๆเลยแล้วกันนะสำหรับรสชาติจะบอกว่ามันเป็นรสชาติที่แบบเข้มข้นมากๆคือเหมือนกับว่ากินโกโก้มาหลายร้านแต่ว่าร้านเนี้ยมันจะแบบ อารมณ์แบบว่ากินไปหมดแล้วอะน้ำแข็งมันละลายอะแต่คือถ้าเป็นร้านอื่นก็คงไม่อร่อยเปล่าแต่ร้านเนี้ย แม่งแบบเฮ้ย มันยังเข้มข้นอยู่อะแล้วแบบ คือ เนี่ยมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เออ เนี่ยมันยังแบบเป็นแบบเหมือนช็อกโกแลตอยู่อะไรเงี้ยซึ่งค่อนข้างประทับใจนะเว้ยแบบว่าถ้าเป็นร้านอื่นแบบว่ากินแค่ประมาณ15นาทีหรือ20นาทีเนี่ยมันก็จะหมดไปแล้วเว้ยแต่ว่าร้านเนี้ย แม่งแบบว่าน้ำแข็งละลายไปแล้วความเข้มข้นของโกโก้ก็ยังเหลืออยู่ก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจกับรสชาติในแบบด้านนี้แล้วก็รสชาติมันค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียว สำหรับส่วนตัวแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าจะให้แบบว่า ขับรถไปเอาไปกินอะไรเงี้ยถ้าขับรถประมาณ20นาทีหรือว่า25นาทีเงี้ยก็อาจจะขับไปอยู่แต่ถ้าเกิดว่าขับรถไปปุ๊บต้องรอแบบประมาณ3ชั่วโมงอะไรเงี้ยหรือ2-3ชั่วโมงเงี้ยก็อาจจะไม่รอแต่ถ้าเกิดขับรถไปปุ๊บแล้วได้เลยแล้วร้านมีการบริหารจัดคิวที่ดีเนี่ยก็ค่อนข้าง น่าที่จะลองเลยทีเดียวถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบกินโกโก้เป็นพิเศษนะครับก็แนะนำนะครับว่าให้ไปลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมโอเคประมาณนี้ครับสำหรับรีวิว Midnight a Coco ครับแล้วถ้าเกิดว่าคลิปหน้านะครับเพื่อนๆอยากให้ไปรีวิวร้านไหนตามโซเชียลอีกครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับบอกให้ผมรู้ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ยังไม่ได้บอกก็คือเขาไม่ได้แถมน้ำแข็งมาให้ครับถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบกลับบ้านมานะครับซึ่ง ถามว่าไปอ่านเจอมาในเว็บหนึ่งปุ๊บเขาบอกว่าร้านเนี้ยเขาใช้น้ำแข็งจาก 7-Eleven เท่านั้นในการ มาใช้กับโกโก้เนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือว่าไม่จริงแต่นี่ก็เลยแบบไปซื้อน้ำแข็งเซเว่นมาใช้เหมือนกันเพื่อที่จะได้รสชาติใกล้เคียงกับที่ร้านเขาทำมากที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากไปกินแบบว่าที่ร้านเขาทำก็ช่วงนี้ก็จองคิวไปวันเสาร์ได้นะครับแต่ก็ต้องโอนตังไปก่อนเหมือนกัน ประมาณนี้ครับผมก็แค่นี้แหละบ๊ายบาย